สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Moto Craze วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย และได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมตั้งแต่เปิดตัวมาด้วยดีไซน์ที่พัฒนาขึ้นฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ในไทย และแน่นอนเรื่องความประหยัดน้ำมันที่ยังคงเป็นจุดแข็งของรุ่นนี้ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงคาแรคเตอร์ของความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหรูหราในแบบของรถครอบครัวโดยตัวรถมีความเพรียวบางน้ำหนักเบา แต่ดูทันสมัยยิ่งขึ้นมาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ส่องสว่างได้กว้างไกลเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน และยังมีระบบไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ทันสมัยพร้อมไฟเลี้ยวแบบแยกด้านข้างตัวรถออกแบบให้ดูเรียบเนียนต่อเนื่องตั้งแต่แฟริงด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถพร้อมลวดลายกราฟิกใหม่ที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นตัวเบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวยาวนั่งสบายรองรับทั้งผู้ขับ และผู้โดยสารได้ดี ส่วนล้อแม็กเป็นแบบใหม่สีดำด้านที่เข้ากันกับตัวถังอย่างลงตัวพูดถึงฟีเจอร์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการอัปเกรดหลายจุด เริ่มจากเรือนไมล์แบบใหม่ที่ผสมผสานทั้งระบบดิจิทัลและอนาล็อกแสดงผลข้อมูลชัดเจนไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ระบบสตาร์ทมือและเท้ายังมีให้เลือกใช้งานเหมือนเดิมถังน้ำมันจุ ห้าจุดสี่ ลิตรเรียกได้ว่าวิ่งยาวได้สบายบายและแน่นอนจุดเด่นคือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี สี่ จังหวะหัวฉีด พี จี เอ็ม ไฟว์ ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันรองรับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ด้านสมรรถนะ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับน้ำหนักผู้ขับขี่และสภาพถนนอัตราเร่งตอบสนองไวคล่องตัวทั้งในเมืองและทางไกลช่วงล่างแน่นหนึบเบรกหน้าแบบดิสเบรกเบรกหลังแบบดรัมช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ราคาของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีที่เลือกมีให้เลือกทั้งแบบล้อซี่ลวด และล้อแม็กพร้อมสีสันใหม่ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นโดยเฉพาะสีแดง ดำและน้ำเงิน เทาที่กำลังได้รับความนิยมสูงมากในตอนนี้โดยรวมแล้ว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเหมาะกับผู้ที่มองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมัน และยังมีดีไซน์ที่สวยทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมเหมาะทั้งสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ต้องใช้เดินทางในชีวิตประจำวันอย่างคุ้มค่า เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริง ฮ่าฮ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Moto Craze เพื่อไม่พลาดรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ